Onlymechannel สวัสดีค่ะโอ้โห เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะ เปิดกองวันแรก food support จาก FC นะคะ เข้มมุกดา บ้านเข้มมุกโหน่ารักมากเลยนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ พ่อค้าหล่อบอกต่อได้ไหม
ทำไมล่ะ
ขึ้นทางไหนครับพ่อ มา
ลูกทรพี
อุ้ย
สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะ
อุ้ย เวรกรรมมีจริงนะครับผม อย่าพูดอะไรถึงคุณหนิงปณิตาไม่ดีนะฮะ กรรมติดจรวดครับผม รับอะไรดีครับ ก็เหมือน ของหวานบ้านเข้มหมูครับผมพ่อค้า เอาสักอย่างไหมครับคุณท่านครับ เดี๋ยวผมตักให้ครับผมครับ
เอาเหนียวด
ข้าวเหนียวดำนะครับผมเอาเยอะไหมครับ ฮะ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะนะครับ
รสช่อง
ลอดช่องนะครับ ลอดช่อง เยอะไหมครับผมเอากี่เส้นครับ
ร้อยเส้นนับ
ร้อยเส้นโอเค
นับให้ถึง
เก้าสิบเก้าถึงร้อยพอดีครับ เอาอะไรเพิ่มครับผมคุณท่านครับ
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแค่นี้นะครับผม
บาเล่บาเล่
บาเล่บาเล่นี่ใช่ไหมครับผม
โอเคพอแล้วราดน้ำจิ้ม
หวานไม่ต้องเลยครับผมเพราะเราหวานอยู่แล้วนะครับ
อือหือ